ส่งงานอีกชุดนะครับผมก็ชุดโปรโมชั่นนะครับชุดนี้จบเพียง 25,000 เท่านั้นนะครับตัวนี้ก็เป็นล้อ N5 ST นะครับมาที่นี่แถมครบจบหล่อแน่นอนครับด้านหน้ากว้าง 9.5 นะครับด้านหลังกว้าง 10.5 ครับตัวนี้ลึกๆฉ่ำๆเลยครับคู่ยางนะครับ คู่ยาง SUMAXX นะครับ SUMAXX 265 60 18นะครับผมส่วนด้านหลังก็เป็น 10.5 นะครับ N5 ST นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็มาที่นี่จบหล่อๆแน่นอนนะโหกว้าง 10.5 ครับลึกๆอย่างนี้เลยครับผม ก็ชุดนี้จบ 25,000 นะครับถ้าเทิร์นล้อเดิมยางเดิมก็ราคาลงอีกนะครับตัวนี้แถมครบแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูของแถมนะครับ พี่เขาเล่นเป็นโทนสีฟ้านะครับก็มีจุ๊บลมนะครับ แถมฟรีครับจุ๊บลมนะครับผม แล้วก็มีครอบดุมครอบเบรก แล้วก็น็อตสีนะครับแถมให้จบๆเลยครับ โอเคนะครับท่านใดที่สนใจนะครับที่จะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางกลับบ้านปีใหม่ฝากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไปด้วยนะครับ หล่อๆอย่างนี้แน่นอนครับผมโอ้โห ลูกค้ามาดึกครับดึกขนาดไหนเราจบให้แน่นอนครับ เราจบให้แน่นอนนะครับดึกขนาดไหน ก็ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่จะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับเดินทางกลับบ้านปีใหม่ฝากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไว้ด้วยนะครับ มีล้อยางสวยๆนะครับไว้บริการท่านแน่นอนนะครับ เงาตาแตกเลยครับ เงาตาแตกเลยครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ร้านก้องล้อซิ่งขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ